สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับผม Mr.Spoie นะครับ กับเกม Stealth Bastard Deluxe นะครับ ไม่ใช่นี่ว่า Stealth Bastard Deluxe นะครับ แล้วครับก็ เป็นเกมแนว ทดสอบ นะครับ ก็เป็นแนวรอบ คล้ายๆ Assassin's Creed แต่ เป็นพวกแนวฝึกสมองมากกว่า โอเค เดี๋ยว โอเคครับ ผมก็ คงจะเล่นได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ไม่ไม่ไม่ ฉากเมื่อกี้ก็ คงจะเป็นฉากที่ ตัวไหนไม่ผ่านก็ ไม่ผ่านเหมือนไม่ผ่านการทดสอบอะไรสักอย่างมั้งเดี๋ยวนะ ปุ่มอะไรกระโดดเนี่ยอ๋อมี Z กับ X นี่ว่าโอเค เหมือนเป็นการทดสอบของพวกสายลับอะไรสักอย่างนะครับ ตัวเราเป็นสายลับ แล้วก็มาทดสอบพวกด่านต่างๆเพื่อไป ทำภารกิจน่าจะไปทำภารกิจนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผมเล่นไปด่านหลังๆนี่แบบ ยากมาก ด่านแรกๆนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้ที่กันแสงเนี่ย คือจะปลดล็อกพวกชุดพวกนี้ก็คือต้องเล่นซ้ำหลายๆรอบเนี่ย ไม่ใช่อะไรก็คือต้องผ่านใน เคลียร์ไอ้พวกนี้ด้วย ซึ่งก็แบบ เฮ้ยชุดแรกๆมันก็ง่ายนะ แต่ว่า หลังๆมานี่แบบ ยาก อย่างเช่นที่ผมผ่านไปด่าน6แล้วก็ทิ้งไปแบบ เป็นแบบข้ามเดือนเนี่ย ก็จะปีหนึ่งแล้วนะ ไม่ถึงปีประมาณ ครึ่งเดือนกว่า ประมาณตอนผมซื้อเกม ตอน Summer Sale เพราะว่าเกมนี้ก็ เล่นแล้วติดนะช่วงแรกๆติดแต่ว่าพอผ่านไม่ได้ก็ โอ้ อยากบอกว่า ยาก ยากยากโคตรเลยครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกงโกงดีโกงดีตอนนี้โกงดี เฮ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ยแรง S เลยอะมีคนทำเวลาได้แค่ 24.10 ด้วยโดยการ วางนะครับเดี๋ยวผมจะลอง retry ดู ต้องใช้ชุดนี้ชัวร์ โอเค แล้วก็ ประมาณนี้นะ จะพยายามแบบ เฮ้ย ต้องวางไว้ทางซ้ายหน่อยประมาณตรงนี้ โอเค ชิป ที่หนึ่งที่หนึ่ง ยังมีอันดับ world record อยู่เนี่ย ประมาณ ผมทำ 12.93 น่าจะช้าไปนะเดี๋ยวขอลองทีแล้วกัน <laughs> ติดใจในการทำลายสถิติโลกเนี่ย Come on guys, come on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 , go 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 yes 11 วินะครับ อันดับก็ขึ้นมา อันโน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 โนโน 11.96 เหมือนจะอันโนนี่เยอะนะ สงสัยเลิกเล่นไปแล้ว ลองดู โอเคไม่ทำแล้ว คือคนที่ทำได้1 วินี่ก็คงจะแบบ นายคือ สุดยอดเลย เราขอนะ นายเลยครับ โดนไม่ถึงไง ก็มีของใหม่ๆมาให้ลองเนี่ย โอ้โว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 ้ เพิ่งวางจริงๆเพิ่งวาง เฮ้ย ของเล่นมาลองเอ้า ไม่หยิบก็ไม่ได้ จี๊ด หนึ่งสองสามเจ โยโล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  โอเค ไม่เลย โอเค อ๋อลืมบอกไปว่าเกมนี้ผมซื้อตอนช่วง Humble Bundle นะครับอีกแล้วนะ ก็เกมดีๆก็มักจะลดตอน Humble Bundle นะ ลืมกด ล็อก ส่วนใครที่ไม่รู้จักเว็บ Humble Bundle ก็สามารถหาดูได้ที่ Google นะ เป็นเว็บลดราคานะ ไม่ใช่ดิเป็นแหล่งรวมเกม เฮ้ยเดี๋ยว จะลองตัว Teleport อ๋อ เพื่ออะไร โอเคโอเคเข้าใจละ Teleport โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยเชื่อ เอาเราใช้งานยังไงเนี่ย อ๋อเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะ ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็น กด C มั้งเออน่าจะ C มั้ง เออ C จริงๆด้วย วับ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 ไม่ใช่เสียงวับมันเป็น ดับสเต็ปดับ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 โอ้ย ดับ โอ้ มีของเล่นให้เล่นอีกแล้วนะ กล้องนี้ก็เหมือนเป็นกล้อง CCTV อะไรสักอย่าง What แล้วเราจะทำยังไงดี โอเค <laughs> ไม่ได้แอมหรอก สวัสดีนาย โอ้ฮะ เอ้ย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  เฮ้ย achievement ครั้งแรก 1.6 นะฮะ ดีคอยเหรอ อ๋อ ตัวปลอมนี่ โอเค แต่ชอบไอ้ camo suit มากกว่า เหมือน camo suit จะ เอ๊ะ วางไม่ทัน camo suit จะอันนี้มากกว่า เฮ้ยเฮ้ย yo yo what's up what's up camo suit จะแบบล่องหนเลย แต่อันนี้เราต้องไปวางไอ้ ที่พรางตัว ปิ้วปุ๊บ เฮ้ยพรางตัวอยู่ Hey girl ไม่ใช่นะ Hey girl Oh shit shit no เฮ้ยลืมหยิบของเล่นมา Hey girl <laughs> ไม่ใช่เหรอ Hey girl เฮ้ย นายทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เรามีที่พรางตัวครับโอ้ฉันสุดยอดเนี่ย โอ้ no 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 เกือบแล้วเกือบแล้ว Hey girl โอ้บัก ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ อะไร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  หยิบของเล่นมา เอ้ยโน เย่ ทรงคุณนุชเอ้ยไม่ใช่ดิทรงประสิทธิภาพด้วยที่พรางตัว 3D เนี่ยไม่ใช่ดิ 3 มิติ <laughs> แต่มันคือทรง3มิติ ฮึบ หยิบ เฮ้ย ยังไม่ได้กดตรงนั้นเลย สองสาม ว้าว ย่า เยอะโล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 เย่ เฮ้ย ลืมหยิบมาแล้วก็มาแต่ตัวเปล่าเลยนะ บ้าชะมัดเลย restart ดีกว่า หนึ่งสองสามปิ้วพี กระบู แล้วก็ไปข้างบนเนี่ย เอาหยิบมาแล้วนะ นึกว่าลืมอีก ลืมอีกไอ้ร้องจากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้ หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วคราวนี้ไม่พลาด ปิกาบู ปิกาบู เย้ฮ่า ปิกาบู ปิกาบู โอ้ยอยากบอกว่า ไม่น่าพลาด ปิกาบู S A ฮะ World Record ไม่พลาด อยู่อันดับที่120มาถึงด่านบอสละ อยากบอกว่า คาเมาสูตรก็ดีนะแต่ติไลเทพกว่า ปิกาบู โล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  ปิกาบู ปิกาบู เฮ้ยเฮ้ยโยเฮ้ยโกเฮ้ยโกไม่ใช่นะ เฮ้ยอย่า ไปละ เล่นเพลินเกิน ฮับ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเชียว โอเคเราทำการผลักเพื่อนรักของเราไป เห็นเขายิ้มให้เราตลอดเวลาเลย วางตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงไป ปีดลงมาเลยสิครับ ฮึบ ฮึบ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  เตรียมตัวโดดเฮ้ยเชีย ไม่ได้แอมมาบอก อันตัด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  ตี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 โอเค หยิบของเล่นไปด้วย อาจจะ เป็นการ drop ตัวที่สวยงามนะ ทุกๆด่านก็จะมีสู้กับตัวนี้แต่ว่า เขาจะให้เล่นตัวธรรมดา ซึ่งแบบเอ๊ะ มันยากไหมก็ ช่วงแรกๆก็ไม่ยากนะ แต่ว่าหลังๆนี่แบบ อยากแบบ เหมือนแบบ คือแบบอยากจะแบบอยากจะร้องไห้ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเลย อยู่ไหนละ อ้าวโลกที่6นะ 6/5 เนี่ยมันให้เล่นตัวธรรมดาครับแล้วก็ เนี่ยอะไรมาติ๊กตอกติ๊กตอกคือไอ้พวกนี้มันค่อยเพิ่มมาทีหลังนะ ค่อยๆเพิ่มพวก สิ่งที่เรียกว่า คำถามไม่ใช่ดิ สิ่งนี้เรียกว่า อะไรฟะนึกไม่ออกเฮ้ย No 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 เขาพูดว่า puzzle แล้วกัน <laughs> puzzle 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 แต่ตัวแต่เสือกแปลไม่ออกซะงั้นเนี่ย เนี่ย ฮึบ แล้วเราก็อยากจะได้ไอ้กล่องเขียวๆนั่นเหลือเกินนะ เขาปึ๊บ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 ถ้าเกิดไม่อยากได้ก็วิ่งไป แล้วเนี้ยก็ต้องล่อไอ้ตัวนี้มาอีก Big guy What's up big guy แล้วก็ไปเลยนายไปเลยไปเลย แล้วตรงนี้ครับเป็นที่ ที่ยากที่สุดครับ คือมันยากตรงไหนเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน คือหลบตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ล่อมาปั๊บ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 ล่อมาปุ๊บ คือล่อมาอีกนะ เนี่ยล่อมาปุ๊บแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็มาหลบนะอันที่สองเนี่ยนะครับ ปั๊บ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  อันนี้สองนี่คือต้องล่อมาทางขวาให้สุดเลย เฮ้ยมาไกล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  ต้องรอให้เขาขึ้นมา ไก่ยายายานะไก่ยายายาไก่ยา เอ้ยยา คือแบบต้องฝึกความใจเย็นนะคือเรารีบไม่ได้ ไอ้ มี3ตัวแล้วครับ ปั๊บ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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป no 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 อ๋อมันมี จังหวะเทคนิคอยู่นี่หว่า เหมือนเป็นตัวโน้ตอะไรสักอย่างหรือเปล่า หลับซับ ยิดคี ไปแล้วโว้ย คือคราวที่แล้วมามันจับจังหวะไม่ถูกแล้วมันเล่นคราวนี้ก็เฮ้ยฟุกผ่านเนี่ย คือเหมือนจะฟุกผ่านไหมฟุกผ่าน แน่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 ไอตัวนี้คือแต่งเสียงเมื่อไหร่มันยิงไปเมื่อนั้นเนี่ย เนี่ย มี ฟิวฟิว เนี่ย แปะ แปะ แล้วก็แปะเสียงปุ๊บ ขยับแท็บเดียวนะครับ โดดแท็บนึงก็ยิงเนี่ย คือต้องโดดก่อนแล้วก็ ให้เขายิงก่อนเนี่ยถึงจะโดดได้นะ ไปละไม่สนละโดดลงปุ๊บโดนยิงอ่ะ คือยังไงก็โดนยิงเนี่ย ดูดิยิงตรงไหน ไม่เชิงโดนนะ ไปนะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยจ้าเธอ ยา ชิบหาย What the เราจะเป็นแบบ ลีโอนะครับเนี่ยนะลีโอ เฮ้ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาไม่ได้แอมผมหรอก เอาเจียดโอเค โอเคเข้าใจละ เอ้ยรู้แล้วนะว่าเราต้องทำยังไงเดี๋ยวเราลองยิงดูก่อน โอ้ย God damn it. Oh God damn it. Oh God damn it. Headshot เลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ headshot เลย ปืดปืด เฮ้ยเฮ้ยอย่า เลยกันมาเป็นจุดเดียวเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรา เอ๊ะไม่ได้แอมกันหรอ เฮ้ยอย่า โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วได้แล้วได้แล้ว รอแป๊บ อย่าอย่าอย่า โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่า กำลังโบยบินอย่าง ทหารอากาศเนี่ย ผมไม่ใช่ล็อกเก็ตแมน เฮ้ยโอ้โห มันช่าง ยากนะ ถามว่ายากไหม ยากนะ อุ้ยเสียวเสียวเสียว เอ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ มันช่างเป็น ด่านที่ทรหดอะไรเช่นนี้เนี่ย เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อย แล้วไอ้ตรงนั้นจะทำไงงง ลงไปปุ๊บโดนยิงชัวร์เนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่า อย่า เฮ้ย no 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 พอละพอละ เหนื่อยเลยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ดูแล้วดูแล้ว เฮ้ย เราไม่ได้แอมเราหรอกโอ้ชิปอุตส่าห์รอดแล้วอ่ะ1 2 3 1 2 3 1 1 ส่งตัวแล้วนะ อ๋อเรารอดแล้วนะ ดูนะ โอ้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  รออีกทีนึง ทีสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้นี่ผมเลิกแล้วเนี่ย 2 3ปั๊บ ค่าเรียบร้อย แมวชอบแมว นี่นายมีแมวเหรอ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน อยากจะบอกว่า นายทำเรา เครียดมากเลยกับเกมนี้ ด่านติดด่าน 6/6 อีกแล้ว ด่าน 6/5 นี่ พาเราซีเรียสไปทีนะ โอเค